สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านพบกับ SEVENONE ONLINE กับผมโบ๊ทฮารัตน์เพนจันทร์ครับ วันนี้ครับ ผมพาท่านผู้ชมมาอัปเดตเสื้อที่เป็น คอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลย ที่เห็นอยู่ด้านหลัง ผมก็เอามาเป็นตัวโชว์ไว้ที่ร้านน้องโมเดลด้วยนะครับหนึ่งตัว แล้วก็ผมใส่อยู่ด้วยหนึ่งตัวครับ ก็มีวางขายไปในแฟนเพจแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มารีวิวในช่อง YouTube ให้ท่านผู้ชมและผู้ติดตามได้รับชมกันเลยว่าลายเป็นยังไงนะครับ สวยขนาดไหน แล้วก็เนื้อผ้างานดีกว่าเดิมครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชมกันด้านหลังผม เราเริ่มกันจากแพคเกจจิ้งก่อนนะครับ แพ็กเกจที่แพ็คมาสำหรับ เสื้อใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็จะเป็น ถุง ซิปล็อกนะครับ เป็นถุงสุญญากาศ นี่แกะแล้วก็สามารถปิดได้ ตัวนี้สั่งจากโรงงานมาเป็นจำนวนนะครับ แล้วก็ให้เขาแพ็คมาอย่างดีครับ ตรงนี้จะมี เขียนไซส์ชัดเจนนะครับ ไซส์ S มีตั้งแต่ไซส์ S ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล เลยนะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกเพศทุกวัยได้ ใส่กันสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่าน ผ้าก็จะเป็นเนื้อผ้า กีฬานะครับ พิมพ์ลายเข้าไปเลยในตัว มันจะนิ่มนะครับ แล้วก็ มันจะไม่เป็นหนาๆ เวลาเราสกรีนจะแตกต่างจากทุกรุ่นที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวไปชมเจาะลึกกัน ในตัวโชว์ด้านหลังครับ นี่คือตัวโชว์นะครับ ที่ใส่อยู่ในหุ่น เป็นไซส์ M ครับ นี่ตรงนี้จะมีไซส์บอกตรงนี้เลยนะครับ เป็นผ้ากีฬานี่มองเข้าไป จะเห็นระบายอากาศ นะครับ พิมพ์ลายเข้าไปเลยนะครับ พอจะเป็นลายปีล่าสุด เค ที เอ็ม เจ็ดสิบเอ็ด มีสีเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่นนี้เป็นสีดำ แล้วก็หมุนนะครับ ด้านหลัง เป็นชื่อกับเบอร์ รุ่นนี้จะใหญ่กว่ารุ่นที่แล้วหนึ่งไซส์นะครับ รอบอกจะใหญ่ขึ้น อย่างไซส์ M นะครับ ก็รอบอก สี่สิบ ก็จะเท่ากับไซส์ L ในรุ่นก่อนหน้านี้ ชมกันแบบใกล้ๆนะครับ ลงขายในแฟนเพจไปประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วครับ ก็มีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทางแฟนเพจนะครับ สั่งซื้อไปจำนวนหนึ่งแล้วครับ ยังเหลืออยู่นะครับ ตอนนี้เหลือเกือบครบทุกไซส์ครับ ไซส์หลักๆก็คือ M L X L ตอนนี้เหลือครบครับ ก็จะมีไซส์ สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ แอล ที่ทำมาจำนวนน้อยนะครับ แล้วก็มีบางท่านสั่งไป ตอนนี้ก็คิดว่าใกล้จะหมดแล้วสำหรับ สอง เอ็กซ์ แอล ถึง สี่ เอ็กซ์ แอล ใครที่สนใจนะครับ ก็เข้าไปสั่งได้ทาง inbox ข้อความนะครับ SEVENONE ONLINE แฟนเพจก็จะเป็นโลโก้ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ นี่ก็เป็นแบบเสื้อสำหรับปี สองพันยี่สิบ นะครับสำหรับ เอฟ ซี แล้วก็แฟนๆ เซเว่นวัน ใครที่สนใจก็ทักมาสั่งได้ในแฟนเพจนะครับ Facebook พิมพ์ว่า SEVENONE ONLINE นรัตน์เพ็ญจันทร์ พิมพ์แค่ SEVENONE ONLINE ก็ขึ้นแล้วนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ตัวละราคานะครับ ตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งนะครับ ส่งทั่วประเทศครับ หรือว่าถ้าสั่งให้ส่งเมืองนอกก็ได้ครับ คิดค่าส่งตามจริงนะครับ เพราะว่ามีแฟนคลับจากต่างประเทศผมเคยส่งไป ยู เอส เอ ด้วยนะครับ ยังไงแล้วถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ตอนนี้ยังมีสินค้าอยู่นะครับ มีครบทุกไซส์เลย S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ สอง เอ็กซ์ แอล สาม เอ็กซ์ แอล สี่ เอ็กซ์ แอล มีทั้งหมดประมาณ เจ็ด ไซส์นะครับ ใครที่สนใจก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับเสื้อปี สองพันยี่สิบ ครับ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีครับ